สะใภ้ไชน่า กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะพบกับสะใภ้ไชน่านะคะ สวัสดีค่ะดิ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สะใภ้ไชน่า
สบายไชน่า
<laughs> นี่นะคะ ทุกคนเรามาเปลี่ยนบรรยากาศถ่ายข้างนอก เพราะว่าเราจะมาถ่ายคลิปกัน แต่ว่าสาเขาบอกว่าอยากได้บรรยากาศธรรมชาตินะ feel หลังบ้านนะคะ ก็จะได้ยินเสียงนกร้องเสียงแตรรถเบาๆนะคะ แล้วก็มีตัวแขกแขกรับเชิญของเรานะคะ ก็คือน้องแมว นี่น้องแมวแล้วก็ลูก ลูกแมวตรงนั้นนะคะ เป็นแก๊งนางพญาขนขาวอยู่ที่นี่นะ เป็นแมวจรจัดแต่ว่ามันกินข้าวบ้านเราทุกวันเลย ทุกคนเราจะพาทุกคนมาอ่านคอมเมนต์จาก YouTube อะเพราะว่ามีคนคอมเมนต์เรื่องของเกิดเกิดมาเยอะมากเลย แล้วก็มีคนถามมาเยอะมากว่าสามีบีมาพูดภาษาไทยได้ไหมกูพูดภาษาไทยได้ไหม
ไม่ได้
<laughs> พูดภาษาไทยได้ไหม
ครับไม่ได้ครับ
แล้วก็ภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีนนะคะ ปกติที่เราสองคนเจอกันครั้งแรกเนี่ยก็คือเราพูดภาษาอังกฤษทุกคนตอนแรกอะภาษาอังกฤษพิมก็ไม่ได้ดีเลยนะคะ ก็ครั้งแรกเนี่ยที่เราไปไปเที่ยวด้วยกันหรือว่าไปเจอกันบ่อยๆอะไรเงี้ยก็คือพิมพกดิกชันนารีไปด้วยนะทุกคนแบบอันเนี้ยอะไรภาษาอังกฤษเพื่อชีวิตประจำวันอะไรเงี้ยเป็นสมุดเล่มสีเขียวๆนะคะ ซึ่งก็พกไปตลอดเวลาแล้วก็ใช้บ้างไม่ใช้บ้าง แล้วก็เปิด Google Translate เล็กๆน้อยๆนะคะ จนแบบเวลาผ่านไปภาษาอังกฤษเราก็ดีขึ้น แล้วเราก็ใช้ภาษาอังกฤษมาตลอดเลย มีแมวมากินข้าว ตรงนั้นก็เป็นน้องแมวอีกตัวหนึ่งนะคะ เราจะมาดูวิดีโอกัน แล้วก็อ่านคอมเมนต์กันนะกูบู
แล้ว แล้วเอาวิดีโอที่คนดูเยอะที่สุดไง
วิดีโอจากคนแรกนะคะ นี่เป็นชื่อภาษาจีนด้วย คอมเมนต์จากคนแรก ชื่อว่าอะไรชื่อภาษาจีนของเขา
留学生
หลิวเฉวยเฉิง เขาคอมเมนต์ว่าอะไรคะ
อืม
<laughs> อันนี้ง่ายที่สุดแล้วนะ ก็เกิดจะมาตายอันแรกไม่ได้นะ <laughs> อ่ะ
เขาน่าจะเขียนว่าสู้ๆนะแต่ว่าเขาเขียนเป็นสู้หน้าสู้หน้าหน้าครับ
โอ้โห
ใช่ไหม
เก่งมากๆเลยใช่
ใช่ไหมเขาเขียนผิดไง
ก็เขียนผิดด้วยเหรอ โอ้โห ว่าคนไทยเขียนเขียนภาษาไทยผิดด้วยเหรอ โอเค โอเค ต่อไปต่อไปเอาเป็นคนที่ชื่อว่า X A N P O R แล้วก็ X X แล้วก็ dot นะคะ
ตามสะใภ้เกาหลีสะใภ้จีน
อือฮึ
สะใภ้ไต้หวันแล้วตามสะใภ้ไชน่าสามีน่ารักมากมากเลยคลิปนี้เติมมาตาม ครับตาม ฮ่าฮ่า
<laughs> แปลว่าอะไรอ่ะ
ไม่รู้แปลว่าอะไร
แปลว่าอะไรอ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้อันต่อไป
ก็
เคท เคที
เคที่
สามีจีน สุดยอดค่ะพักผมเยอะเยอะนะ ค่ะ พักผมเยอะๆคือใครอ่ะใครพักผมเยอะๆคุณคิง
ใครพักผ่อนเยอะๆ กุ้งกิ่ง อืม
องคามูลัก โอสามีในฝันของ สาวสาว
โอ้ เจ้าสี ยุงกัดกูกูอ่ะ ยุงลายอ่ะ
โอเคโอเค
โอเคแปลว่าอะไรอ่ะ
Dream husband
โอ้โห เก่งมากเลยก็เก๋อๆอ่ะพูดภาษาไทยได้ใช่ไหม แล้วก็อ่านภาษาไทยได้นิดหน่อย
อืม เพราะว่า อาจารย์อาจารย์ที่เชียงใหม่เขาสอนเก่งมาก
อ๋อก็เกิดไปเรียนที่เชียงใหม่ใช่ไหม
อืม ใช่
อ๋อแล้วก็
อาจารย์มาจากเซเว่นอีเลฟเว่น
อาจารย์ไปจากเซเว่นอีเลฟเว่นเหรอเรียนกับเซเว่นอีเลฟเว่นเหรอเซเว่นอีเลฟเว่นเขาสอนอะไรบ้างอะ
อืม ครับ เขาสอนเอ่มจะพูดยังไงถ้าเป็นภาษาอังกฤษพูดแบบนี้ถ้าเปลี่ยนเป็นภาษาไทยเขาจะพูดยังไง
For example,
อืม
give give me some sample that they teach you what they teach you.
ยี่สิบบาทยี่สิบห้าสี่หนึ่งร้อย
อืม
ห้าร้อยหนึ่งพัน
อืม
จะเป็นเขาสอนไง
เขาสอนเหรอ เขาสอนแบงค์แบงค์ห้าสิบแบงค์ร้อยอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ ใช่ใช่เขาบอกว่าอ๋อต้มเอ่ออะไรนะอันนี้ต้มเอาตันเท่าไหร่ใช่ไหม
อ่า
ตอนแรกพี่ไม่รู้อันนี้ตันยี่สิบคือ คือคือเท่าไหร่ไม่รู้เขาเป็นคนที่สองไง
อ่า จริงเหรอ
จริงจริงจริง
เขาก็เกิดมีเพื่อนทำงานที่เซเว่นอีเลฟเว่นเหรอเนี่ย
ไม่ไม่ทุกที่อะ
ทุกที่เลยเหรอ
ทุกที่อืมส่วนใหญ่เขาพูดได้ฟังเข้าใจไงถ้าเป็นภาษาอังกฤษ
อ๋อ เนี่ยมีคนมาถามน้องเยอะมาก มีคนมาถามใน channel เราเยอะมากว่าแบบว่าเขาอ่ะแบบว่าชอบผู้ชายคนจีน แล้วก็แบบชอบมานานแล้ว
อืม
แล้วก็อยากแบบว่าอยากคุยกับผู้ชายคนจีน แต่ว่าผู้ชายคนจีนอ่ะก็พูดภาษาอังกฤษไม่ได้ ภาษาไทยก็พูดไม่ได้ พูดแต่ภาษาจีนอย่างเดียว ส่วนผู้หญิงก็พูดภาษาจีนไม่เก่งอย่างเงี้ยทำยังไงดี
อืม อืม ไปเรียนภาษาก่อนไง
ใครไปเรียนภาษา ใครไปเรียน
ฮะ ใครจะเรียนใครอยากเรียนก็ไปเรียนเลยถ้าคุยกันไม่
แมวเข้าไปในบ้านแมวเข้าไปในบ้าน ใครไปเรียนผู้หญิงหรือผู้ชาย
ใครอยากเรียนก็ไปเรียน คุยกันไม่รู้เรื่องเจอกันยังไง ฮะ
ก็แบบเจอที่ทำงานหรือว่าแบบว่าเป็นเพื่อนเป็นไกด์เป็นคนมาเที่ยวเป็นเจ้านายอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
แล้วคุยกันไม่รู้เรื่อง
อืม
ก็ต้องมีคนหนึ่งไปเรียนภาษา
ต้องมีคนหนึงไปเรียนภาษาใช่ไหมนี่ก็คือทางออกใช่ไหมเวลาที่มีคนมาถามอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเราไม่ได้ภาษาเลยอะไรเงี้ยซึ่งมิมคิดว่าเรื่องภาษามันสำคัญมากขนาดที่เราอ่ะคุยภาษาอังกฤษกันใช่ไหมตอนแรกภาษาอังกฤษมันก็ไม่ได้ดีมากภาษาไทยก็ไม่ได้ดีมากคือแบบ
ใช่
เรามีปัญหาเรื่องการสื่อสารเยอะมากใช่ไหม communication wrong อะไรเงี้ย
ใช่
ใช่ คือแบบขนาดที่เราอะเริ่มสื่อสารกันเยอะขึ้นแล้วนะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเราอยากอยู่กันนานๆ ถึงขั้นแต่งงานสร้างครอบครัวอะไรเงี้ย ยังไงก็ต้องเรียนภาษาต้องคุยกันเยอะๆนะอืม
มี มี ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า real emotion transcends the language
อือฮึ
แปลว่าถ้าเป็นความรู้สึกจริงๆอะไม่ต้องคุยใช้ภาษา ถ้าสมมติว่าจะอยู่ได้นานๆต้องมีคนหนึ่ง
อืม
หรือว่าสองคนเขาพูดได้เอ่ออะไรนะภาษาเดียวกันเข้าใจไหม
อืม ยังไงก็ต้องยังไงก็ต้องเรียนอะเนาะแล้วก็ต้องพูด
ถ้าอยู่ได้นานๆต้องคุยกันรู้เรื่องได้ไง
อืม
เข้าใจไหม
อืม เปลี่ยนวิวมาข้างในนะคะ เมื่อกี้อยู่ข้างนอกอยู่ดีๆก็ยุงกัดอะยุงกัดเต็มไปหมดเลย มา ต่อดีกว่า
อืม
เรามาอ่านคอมเมนต์ต่อดีกว่า ฟ่านปิงปิงเหมยหนิว
ยินดีด้วยนะครับ เราก็ฝากท้องแล้วฝากท้องแล้วคลิกที่จริงเหมือนกันตอนนี้น้องได้สองเดือนแล้วและคลิกที่จริงแปลว่าอะไรอ๋อ uh, also pregnant and give birth in China
ใช่ค่ะ
เหมือนกัน
ใช่
ตอนนี้นอนน้องได้สองเดือนแล้ว
อืม
The baby is two months old.
อืม
อืมอิจฉาคุณบีมมีสามีดูแลน่ารักมากอีบิงแบบนี้เหรอ
อะไรอะ
มีสามีดูแล
อืม
the uh, husband take care of you.
อื ม อืม
It's very cute.
อือฮึ
น่ารักมากอืม
อืมสิริ
ควรสิริ
อือฮึ
ดีใจด้วยนะครับน้องข้อข้อดีมากที่ได้สามีแบบนี้น้องให้สุขภาพแข็งแรงทางคุณแม่คุณลูกนะครับว่าไม่ไม่เข้าใจเลยอะ
เดี๋ยวเราเอาไว้คลิปหน้าละกัน เราจะมาฝึกอ่านใหม่นะก็เกิดไม่ได้อ่านภาษาไทยมานานแล้วเนาะ
อืม
ใช่ไหมไม่ได้กลับประเทศไทยจะเป็นปีแล้วเนี่ย
ใช่ครับ
ใช่ แล้วก็ไม่ค่อยได้พูดภาษาไทยมีแต่น้องเนี่ยแหละพูดกรอกหูให้ฟังทุกวัน <laughs> ที่เรียนมาภาษาจีนภาษาอังกฤษภาษาไทยอันไหนยากที่สุดเลย
ภาษาจีน
ภาษาจีนยากที่สุดเหรอแล้วภาษาไทยอะ
ใช่ ง่ายง่ายกว่า
ง่ายกว่าภาษาจีนเหรอ
มันง่ายกว่าภาษาอังกฤษ
ง่ายกว่าภาษาอังกฤษอีกเหรอภาษาไทยอะ
อืม อืม
ก็เกิดคิดว่าถ้าลูกของเรามาเกิดจะให้เขาพูดภาษาอะไรเป็นภาษาแรก
ภาษาท้องถิ่น
ภาษาท้องถิ่นที่นี่เหรอ
อืม
น้องยังพูดไม่ได้เลย
ฝากกดติดตามสะใภ้ไชน่านะครับตุ้ง
ตุ้งคืออะไรอ่ะ
ก็อันนั้นไงที่เสียงผู้หญิงคนนั้น
<laughs>
สะใภ้ไชน่านะครับฝากติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ
นั่นแหละนะคะไว้เอาไว้เราเจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ เรื่องที่สำคัญที่สุดนะคะ ในการที่เราจะอยู่ด้วยกันคนเราอยู่ด้วยกันนานๆเนี่ยก็เรื่องของภาษานะ อย่างคลิปนี้มีหลายคนที่แบบว่าถามว่าแบบว่าแฟนมีพูดภาษาไทยได้ไหมทำไมพูดภาษาไทยได้เก่งจังทำไมเกิดพูดภาษาไทยได้เก่งจัง
เรียนที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ จ่ายเงินเยอะมาก
<laughs> จ่ายเงินเยอะมากไปเซเว่นทุกวันนี่คือนี่คือที่เกิดเกิดไปเซเว่นทุกวันเพราะว่า
อืม เรียนภาษาไทยนะครับ
ไว้เราเจอกันใหม่ อี พี หน้าฝากกดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ